สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะหากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายกับอาจารย์ประเมศอินทรชุมนุมนะคะอัยการเชี่ยวชาญพิเศษค่ะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะคะที่เบอร์ 02 338 3834 6 ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะเมื่อกี้เราเห็นนะภัยธรรมชาติค่อนข้างเยอะค่ะต้นชั่วโมงเมื่อกี้ค่ะ
ดูพอดูหน้าจอที่เป็นภาพดาวเทียมนะแล้วนึกถึงภาพยนตร์ฝรั่งอ่ะ
ค่ะ
ที่บอกมีภัยธรรมชาติแล้วมันต้องนั่งประชุมกันเครียดนะต่อไปมันคงมีภาพนี้จริงๆนะครับ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวนี้ต้องมีการเตือนภัยตลอดเลยมันไม่ใช่เกิด
ว่ามัน ผม ครับ
ในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะอาจารย์ต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแยะเลย
มันก็หนักตลอดนะหนักตลอดผมว่าแต่ว่า
หนักตลอดนะคะ
เราดูในภาพรวมปีนี้เตรียมการได้ดีเตรียมการได้ดีวันนี้ก็บอกว่ากทมพร่องน้ำแล้วโอเคก็ยอมรับได้
ค่ะใช่ ค่ะเตรียมรับพายุแกมีเรียบร้อยแล้ว
นะ คือเวลาไปต่างจังหวัดนะไปจังหวัดใกล้ๆเนี่ยผมก็ถูกเขาว่าเนี่ยไปอ่างทองอุทัยวันนั้นไปอุทัยไปบ้านไร่เขาก็บอกอะคนกรุงเทพเนี่ยทำให้น้ำท่วม
ค่ะ ทำไมล่ะคะเขาบอกให้เหตุผลไหมอ๋อ
ไปกักน้ำไม่ยอมให้ผ่าน
ไปกักไว้ใช่ไหมคะไม่มีการปล่อยน้ำให้เพราะจริงๆเรา
เรา ผมบอกผมไม่ได้กักคนอื่นกัก
นะคะเพราะจริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยต้องเป็นทางผ่านของน้ำมันเป็นพื้นที่ราบลุ่ม
คือถ้ามันผ่านได้นะปีที่แล้วมันไม่ผ่านเอาเถอะไม่เป็นไรแล้วก็แล้วกันไปเราแก้ไขใหม่นะ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นภัยเตือนภัยอย่างหนึ่งเป็นภัยพิบัติอย่างหนึ่งนะคะแต่วันนี้ที่เรากำลังจะพูดกันเป็นเรื่องอีกภัยหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของเด็กตัวเล็กๆนี่แหละสองคนพี่น้อง
เตือนภัยเตือนภัยครับ ครับ มัน
ไปว่ายน้ำในสระนะคะ
ที่จริงมันไม่ควรจะเกิดหน้านี้นะ เพราะหน้าฝนนะปกติเรื่องนี้ไม่เกิด
ส่วนมากคนจะไม่ค่อยไปพาลูกไปว่ายน้ำกันเขาจะไปว่ายน้ำหน้าร้อน
ใช่ จะไปเกิดหน้าแล้งเด็กหน้าร้อนเด็กจะไปเล่นน้ำและจมน้ำ
ค่ะ ช่วงวันหยุดยาวๆอย่างนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่า2 คนใช่ไหม
ใช่เป็นพี่น้องสองคนนะคะคนหนึ่งวัย9ขวบอีกคนหนึ่งวัย7ขวบคุณแม่ก็ปรารถนาดีแหละ
ครับ ครับ
อยากจะพาลูกไปออกกำลังกายนะคะไปว่ายน้ำแต่พอดีในช่วงที่พาลูกไปว่ายน้ำนะคะคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะอาจารย์แล้วก็ปล่อยลูกทิ้งไว้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้จมน้ำเกิดขึ้นเกิดเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเรื่องราว
ไม่รู้จมยังไงนะ
นะคะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็น่าจะประมาณว่าอาจจะเป็นตะคริวนะคะก็เลยทำให้มีการจมน้ำลงไปแต่คำถามก็คือค่ะอาจารย์ตรงนี้ใครจะรับผิดชอบพ่อแม่ผู้ปกครองเองไม่ดูแลเด็กของตัวเอง
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำหรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของสระคะ
คือตรงนี้ต้องดูกันว่าที่ไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยไปหัดเรียนเอง
ค่ะ
หรือมีครูสอน เนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะปกติโทษครับเพราะปกติสระว่ายน้ำเนี่ย มันจะต้องมี ถ้าเปิดให้เด็กเล่นเนี่ยนะมันไม่ใช่สระของโรงแรมนะ
ค่ะ
สระโรงแรมเนี่ยก็ยังมีการ์ด
ใช่มีการคอยดูแล
ที่ต้องคอยดู นะตรงนี้ก็เหมือนกันผมยังไม่แน่ใจว่าจะมีการ์ดไหม
ค่ะ
ถ้ามีการ์ดแล้วการ์ดละหลวมไหมต้องดูกันตรงนี้
ค่ะ
ถ้ามีการ์ดแล้วการ์ดละหลวมที่ไม่ดู อย่าไปบอกว่าพ้นเวลาเรียนไม่ได้
อืม
ตอนผมเรียนอยู่กรุงเทพคริสเตียนเขาก็มีสระว่ายน้ำ
ค่ะ อืม
และจะมีการ์ดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาที่เล่น
ค่ะ คอยดูเกิดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับ แล้วคนที่จะปิดไฟปิดเครื่องคนสุดท้ายคือการ์ดนี่คือลักษณะของการดำเนินการนะครับเราคงไม่ถึงกับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครผิดใครถูกแต่อยากตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าหนึ่งมีคนที่คอยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูไหม
อืม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะสระเด็กนะครับ
ค่ะ
ถ้าสระโรงแรมขนาดใหญ่เนี่ยก็ยังมีนะมีดูแต่ว่าไม่ถึงขึ้นไปนั่งดูข้างบนเขาจะคอยดูอยู่รอบๆนะเพื่อการช่วย
อืม ค่ะ คอยดูรอบๆเวลามีใครเรียกใครขอความช่วยเหลือก็จะรีบลงไปทันที
ครับ ทีนี้น้องสองคนที่
อืม
สภาพเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ว่ากอดกันไปหรือเปล่าดึงกันจมหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะเปล่าตรงนี้ไม่ชัดเจนนะ
ค่ะ อืมนะคะ ใช่แต่รู้ว่าแค่สองคนนี้เล่นกันอยู่ในสระระหว่างที่จะมีการรอเรียนพิเศษเรียนว่ายน้ำเนี่ย
ครับ
ระหว่างการรอเรียนก็เลยลงไปเล่นก่อน
ทีนี้สภาพสระเราก็ยังไม่เห็นชัดเจนถึงมันจะมีภาพอย่างนี้นะครับก็ไม่ทราบว่าสระเนี่ยมันจะมีระดับสูงอันนี้มีสระเด็ก
อืม ค่ะ อืม ค่ะอันนี้มีสระเด็กใช่
สระเด็กอันนี้เด็กเล็กแต่ในสระใหญ่เนี่ยโดยปกตินะครับมันจะมีที่สูงประมาณ1.50
ค่ะ
เมตร
ค่ะแล้วค่อยลาดลงไปอืม
แล้วไล่ลงไปถึง 2.20 เมตร นะมันจะเป็นอย่างนั้นทีนี้ตรงเนี้ยเด็กเขาไปเล่นตรงไหน
ค่ะ อืม
ก็เห็นใจคุณแม่แหละครับแต่ว่าถ้ามีการ์ดต้องรับผิดชอบและถ้ามีการ์ดและการ์ดต้องรับผิดชอบแล้วมันก็พาให้ถึงนายจ้างเจ้าของสระ
อืม ค่ะ อืม
ต้องร่วมรับผิดชอบด้วย
อืม
นะหลักการกฎหมายนะครับผม
ถึง แม้ว่าจะเสียชีวิตในสระเด็กหรือสระผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ทางสระเองก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
ต้องรับผิดชอบเว้นแต่ว่าเขาได้ดูแลเต็มที่แล้ว
ค่ะ
อย่างสมมติเด็กจะจมน้ำเขาโดดลงไปช่วยหรือว่าโยนห่วงลงไปช่วยแต่ว่าไม่ทัน
อืม ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าสุดวิสัย
อืม
ใช่ไหมครับคือมอง
คือถ้ามีความพยายามในการช่วยเหลือแล้วใช่ไหมคะ
ครับอ่านไม่ต้องรับผิดชอบอันนี้เราพูดถึง
อืม
เรียกอะไร มาตรฐานของการดูแล
มนุษยธรรมอืม ค่ะ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึงครับใกล้เคียงกันเลยที่ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆที่เราบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยถ้าเทียบเคียงนะถ้าจะดำเนินการกันจริงๆนะผมก็ว่ายังพอได้เจ้าของสระต้องรับผิดชอบนะครับเราเปิดให้บริการเขาแล้วเขาไม่ได้ดูแลเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในจุดที่มันเสี่ยงภัยหรือมีคำเตือนอย่าปล่อยเด็กเล่นให้ผู้ปกครองเฝ้ามีไหมคำเหล่านี้
ค่ะ อืมอืม อืม
นึกถึงที่ผมเคยพูดให้ฟังนึกถึงรถแก๊สได้ไหม
ค่ะ
ที่คว่ำตรงมักกะสันประตูน้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
เลี้ยวปั๊บแล้วออกจากถนนวิทยุเลี้ยวขึ้นรถทางรถไฟฟ้าตรงเพชรบุรี
ขึ้นทาง อ่าค่ะ
แล้วรถพลิกตะแคงคว่ำ
รถพลิกคว่ำ อืม
แล้วระเบิดเปลวเพลิงเนี่ยยาวไปถึ
อืม บานเรือนหลายหลายเมตรเลยอ่าค่ะ
งประตูน้ำเลย นะ100 กว่าเมตรนะแล้วคนที่เดินออกมาขนาดรถคว่ำปั๊บคนเดินออกมาเปิดประตูดูเนี่ยไฟมันบึ้บเสื้อผ้าหายหมดที่นั้นเป็นร้อยคนที่นั้น
อืม อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ
มีการดำเนินคดีกับเจ้าของบริษัทแก๊ส
อืม
กรรมการผู้จัดการ
ค่ะ เลิก
ศาลฎีกาก็ตัดสินว่าผิดทางอาญานะอันนั้นก็โทษร้ายแรงมากให้จำคุกเลยนะผิดทางอาญาโดยศาลบอกว่าไอ้การที่เราเป็นผู้จัดการของบริษัทที่ขายวัตถุอันตราย
อืมอืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็มีหน้าที่ต้องดูแลทุกเรื่อง
อืม อืมต้องดูให้รอบคอบทุกเรื่องอืมค่ะ
เรื่องรถ บังเอิญรถคันนั้นมันอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัย
อืม
แต่ถ้ารถอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและคนขับแล้วทำเองอันนี้บริษัทไม่ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ อืมอืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องแรกเลย
ค่ะ
ในเมื่อศาลฎีกาตัดสินเช่นนั้นเราก็มองว่าเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นศัพท์ใหม่ในทางกฎหมายว่าเป็นเรื่องของความประมาทข้างเคียงหมายความว่าคุณเป็นกรรมการผู้จัดการซึ่งมีหน้าที่ดูแล
อืม ค่ะ อืมอืม
กิจการขององค์กรทั้งหมด
ค่ะอืม
แล้วปล่อยปละละเลย
อืม
คำว่าปล่อยปละละเลยไม่ได้ว่าคุณไปซ่อมเองนะเพราะต้องบอก
ค่ะ อืมอืมคุณต้องคอยตรวจสอบสั่งเจ้าหน้าที่อืม
คอยตรวจรถเนี่ยไปตรวจสอบไหมมีการตรวจซ่อมไหม
ค่ะ อืม
หรือมันเหมือนในอาคารเนี่ยบริษัทที่ให้เช่าอาคารก็เหมือนกันลิฟต์นี่เคยตรวจตามกำหนดระยะเวลาไหม
อืมค่ะ
ทุกอย่างมีการ maintenance ครบถ้วนแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดอะไรอันเนี้ยเจ้าของไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม ค่ะคืออันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของคนที่เป็นเจ้าของบริษัททั้งหมดเลย
นี่ไง ใช่ กฎหมายทุกเรื่องนะครับพูดถึงความรับผิดชอบของมนุษย์
อืม ค่ะ อืม ค่ะซึ่งอาจจะใช้กรณีนี้เทียบเคียงกันกับเรื่องของสระว่ายน้ำได้เหมือนกัน
นะ ได้ นี่เป็นเรื่องที่เราบอกว่าใหม่สำหรับเรานะแต่จริงๆแล้วในวงการกฎหมายเนี่ย
อืม ค่ะ
กฎหมายคือสิ่งที่เขียนขึ้นมาเพื่อก่อให้เกิดความรับผิดชอบ
อืม
เตือนผมเคยบอกอยู่เสมอว่ากฎหมายเนี่ยคือมาตรฐานขั้นต่ำ
ค่ะ
ทางคุณธรรมของมนุษย์
อืมอืม
ถ้าคุณมีคุณธรรมตามกฎหมายขั้นต่ำคุณมีหน้าที่ดูแลคุณเหมือนรถเมล์เหมือนกันรถเมล์เนี่ยอย่างผอ.ขสมกเนี่ยพี่ไก่ผมเนี่ย
อืม ค่ะ อืมอืม
ต้องมีการสั่งให้มีการตรวจรถดูแลรถถ้ารถวิ่งไปแล้วมันเกิดที่ว่าไม่ได้ไปตรวจตามกำหนดระยะเวลาเหมือนเดี๋ยวนี้เวลาตำรวจเขาจับคนที่ขับรถ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วล้อหลุดล้อเบรกแตก
อืมค่ะอืม
นะเบรกแตกเนี่ยเรายังถือว่าประมาทนะ
ค่ะ
คุณมีหน้าที่จะต้องเอารถที่อยู่ในสภาพดีมาขับ
ไปดูแล อืม ค่ะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับท่านต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจนิดนึงว่า
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ฉันขับรถอะไรก็ได้
อืม มันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
เป็นความรับผิดชอบ
นะคะสำหรับเรื่องเหล่านี้อืม
นี่ไง เพราะมันไปก่อให้เกิดพยันตรายกับคนอื่น
อืม ค่ะ
นี่คือลักษณะ
อืมก็คล้ายๆกันเหมือนคล้ายๆเหมือนเมาแล้วขับก็คล้ายๆกันที่ว่าตัวเองเนี่ยไปชนคนอื่นเขาเพราะไม่ดูแลตัวเอง
ใช่ไหม เหมือนกัน ใช่ฮะ คุณเมาในเรื่องของคุณ
อืม
คุณเมาแล้วนอนบ้านไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเมาแล้วมาอยู่ควบคุมเครื่องจักรกลแล้วก่อให้เกิดความเสียหายคุณต้องรับผิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะเดี๋ยวเราค้างเรื่องนี้ไว้มีสายจากทางบ้านมาแล้วค่ะคุณสนอนะคะสอบถามเรื่องของที่ดินค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ละครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ของฉันนะคะเป็นที่ของแม่
ค่ะ
ไม่เป็นไรที่ของใครก็ไม่
ผัวค่ะ
อ่าค่ะแล้วยังไงคะ
เป็นไรถามมาเถอะ
แต่ว่าเขาตาสีตาสาทั้งนู้นนะคะคือว่าเขาจะ
ครับ
อืม
อยากจะฟ้องร้องส่วนแบ่งของย่าคืนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าย่าเนี่ยมีลูกอยู่สองคน
เดี๋ยวก่อน
อืม
มีลูก
ที่ตรงนี้สมมุติชื่อที่ตรงนี้เป็นที่ของนางกอ
นางแจม
อืม
นะแล้วใคร
นางแจมย่า
อยากจะฟ้อง
ลูก เป็นหลานของเป็นลูกของลูกนางแจ่มอะค่ะแต่ว่าลูกนางแจ่มคนเนี้ยเขาตายไปนานแล้ว
อืม
อืม
ค่ะคือว่านางแจ่มเนี่ยมีลูกสองคน
ค่ะ
อ่า
มีคนโตชื่อนางถึงคนเล็กจะชื่อนาย ในเมี่ยวและ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ มีที่ประมาณสองครอบครองอยู่2 ไร่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในเมี่ยวก็มีลูกมีครอบครัวมีลูก4 คนก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่นี่กันหมดเลย
ครับ
แล้วนางถึงเขาก็มาขออยู่ทีหลังแล้วก็มาขอบ้านเลขที่ของนางแจ่มมาไปใช้
ครับ
แล้วต่อมาในเมี่ยวตายพอในเมี่ยวตายพอนะต่อมาอีกนางถึง
อืม
นางแจ่มอะ
เออ
ที่เป็นแม่ผู้เป็นแม่น่ะตาย
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นางถึงเนี่ยเขาก็ขอเป็นผู้จัดการมรดกเพียงคนเดียวเพราะเขาไปแจ้งว่าเขาเป็นลูกคนเดียวอะค่ะ
อ๋อแสดง
อืม
แล้วเขาก็อยู่แถบนอกอะค่ะ
ว่าการจัดการมรดกอาจจะไม่ถูกต้องนะดิ
ค่ะ
ค่ะเขาอยู่แถบนอกแต่มันนานเรื่องมันนานมาแล้วแต่ทีนี้ทางเนี้ยตาสีตาสาเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคัดค้านอะไรเดี๋ยวเขาจะแบ่งให้อะไรให้เงี้ยค่ะ
อืม แล้วเขา
ค่ะ
แล้วต่อมา
ก็ไม่แบ่งใช่ไหม
ไม่แบ่งแล้วต่อมาเขาก็โอนเป็นของนางชวีคือนางชวีก็คือลูกนางถึงอะค่ะ
นั่นไง
ค่ะ
เออ
แล้วก็พอต่อมานางชวีก็โอน
อืม